นั่นมันเยลลี่ลูกตาใช่ไหม
มันของพวกเรานะ
แหมแหมแหมอ้น แหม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  ฉันจะเอาหมดนี่แหละ
ขอบใจนะที่นายกลับเนื้อกลับตัวได้
ขอบคุณมากนะอ้นเอ็น
ว้าวนี่มันเยลลี่ลูกตานี่อ้นเอ็น
ใช่แล้วละน็อตหน่อย แม่เราอ่ะซื้อมาให้เยอะแยะเลยกินด้วยกันไหม
งั้นฉันขอกินอันนึงนะ เดี๋ยวจะแย่งนายเยอะเกินไป
เออนะ เพื่อนกันอ่ะกินเท่าไหร่ก็ได้เพราะครั้งก่อนน่ะ นายเคยแบ่งของอร่อยอร่อยให้ฉันกินอยู่เลยจำได้ไหมอันเหลืองๆอ่ะ น็อตหน่อย
ขอบใจมากนะอ้นเพื่อน
เฮ้ยพวกแก นั่นมันเยลลี่ลูกตาใช่ไหม
หืมหืมหืมใช่ มันคือเยลลี่ลูกตามันของพวกเรานะ
แหมแหมแหมอ้น นี่กล้าขัดคำสั่งของซอสซ่าพวกนี้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย นี่นายทำเกินไปแล้วนะซอสซ่า
แหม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  ฉันจะเอาหมดนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะอ้นเพื่อน
โอ้ย
คุณน้า
ทำไมถึงแย่งเยลลี่ลูกตาเพื่อนฮะน้าเห็นนะตอบน้ามาเดี๋ยวนี้ว่าเยลลี่ลูกตานั้นเป็นของใครขโมยมาใช่ไหม
ใช่ครับผมขโมยเข้ามา
อย่าหัดเป็นคนลักขโมยเข้าใจไหม ลักขโมยตั้งแต่เด็กแบบนี้ถ้าโตไปยังนิสัยแบบเดิมอีกอาจจะได้ติดคุกหัวโตนะหนูนะอย่าหัดเป็นคนลักขโมย
ครับคุณนะต่อไปนี้ผมจะไม่ทำแบบนี้เลยครับผมจะไม่แย่งเยลลี่ลูกตาอีกแล้วครับ
ไป เอาเยลลี่ลูกตาไปคืนเพื่อนอันนี้เลยไปไม่งั้นจากเยลลี่ลูกตาจะกลายเป็นตาของหนูแทนนะน้า จะควักลูกตาหนูไปคืนเพื่อนแทนเอาไหม
ครับผมจะเอาไปคืนเพื่อนครับ
ไป
เอา อ้นเอ็นน็อตหน่อยฉันเอาลูกตามาคืนแล้ว
ขอบใจนะที่นายกลับเนื้อกลับตัวได้
ขอบคุณมากนะอ้นเอ็น
พวกเฮา เด็กหน้าแก่เท่ากว่าแม่ ของพวกเจ้า เท่าหลายจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุสามสิบ คิดว่าเฮาอายุสามสิบ